อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือตัวสลิม สลิมเนี่ยออกแบบมาสำหรับการ ทำให้ เรามีหุ่นเพรียวขึ้น สามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น สลิมนะครับเราสกัดมาจาก Garcinia Cambogia สามารถลดน้ำหนักตัวได้โดยลดความอยากอาหาร หลังจากนั้นไปสลายไขมันเก่าได้และยับยั้งการสะสมไขมันใหม่ได้เพราะฉะนั้นมีองค์ประกอบถึงสามข้อด้วยกันที่จะช่วยทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นโดยไม่เกิด yoyo effect หลายคนมีประสบการณ์ในการทานอาหาร ทานยานะครับที่ลดน้ำหนักไปตามคลินิกต่างๆยาเหล่านั้นกดระบบประสาทส่วนกลางของเรา ทำให้เราไม่อยากอาหาร พอเราไม่อยากอาหารเราทานลดน้อยลง น้ำหนักลดครับ แต่หลังจากนั้น ยาหมดฤทธิ์เป็นไงครับความอยากอาหารกลับมาเท่าเดิมเราทานเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักก็กลับมาเพิ่มมากขึ้นในเวลาที่รวดเร็วอย่างนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยา yoyo effect ตัวสลิมไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยา yoyo effect เพราะอะไรครับ เพราะไม่ได้กดระบบประสาทส่วนกลางของเราแล้วเราทานก่อนอาหารนะครับ สามสิบถึงหกสิบ นาทีวันละสองครั้ง
สวัสดีค่ะรินนัทวรสุภการนะคะ อาชีพเป็นนักเคมีค่ะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ สินค้าตัวเอเจลตัวหนึ่งนะคะ เรียกว่าตัวสลิมนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หาหนทางควบคุมน้ำหนักเนี่ยมาเยอะมากนะคะ จะกินยาลดน้ำหนักเอ่ยแล้วก็อาหารเสริมอีกหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่มีสินค้าตัวไหนเลยนะคะ ที่อร่อยแล้วก็ทำให้เราทานได้ต่อเนื่องนะคะทำให้น้ำหนักลดลงนะคะ หกกิโลนะคะ ภายในสามเดือนนะคะ ก็ขอบคุณเอเจลมากค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวดวงพรสายทองนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองประทับใจก็คือสลิมกับโปรนะคะ ทานไปทั้งหมดประมาณสามเดือนถึงสี่เดือน น้ำหนักจากหนึ่งร้อยสิบกิโลนะคะลดไปสิบแปดกิโลตอนนี้น้ำหนักเหลือเก้าสิบสามกิโลค่ะ ขอบคุณเอเจลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออิทธิพัฒน์สมบูรณ์ทรัพย์นะครับ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ
ครับผม
เออผมประทับใจสลิมนะครับ
ฮะ
เพราะว่าหลังจากสปอนเซอร์เพื่อนเข้ามาแล้ว ปรากฏว่าเขารับประทานสลิมได้หนึ่งเดือนนะฮะปรากฏว่าหน้าเขาดีขึ้นฮะตอบนะฮะแล้วก็ดูเขาหน้ากระชับขึ้นนะฮะ
ฮะ ฮะ อ๋อ อืม
ตัวเองก็เลยประทับใจแล้วก็มาทานเอง
ก็ลงเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่า ไขมันต่างๆบริเวณหน้าเนี่ยลงชัดเจนนะฮะ
ครับ ครับ
ห่างจากเพื่อนไปสองอาทิตย์เพื่อนมาเจอเพื่อนทักเลยบอกว่าผอมไปเยอะนะฮะ
อ่าครับ
ครับผมพุงเพิงก็ยุบครับผมครับ
อ่าเบ็ดเสร็จลงไปทั้งหมดได้กี่กิโลแล้วครับ
เออประมาณสองสามกิโลครับผมครับ
สองสามกิโลใช้เวลา
ประมาณหนึ่งเดือนครับผม
หนึ่งเดือนครับฮะ
ก็พีรพงษ์แพงไพลีครับก็ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ประทับใจนี่ประทับใจตัวสลิมครับเพราะว่าปกติเนี่ยก็คือจะเป็นคนเล่นกีฬาอยู่แล้วเมื่อก่อนก็จะหุ่นก็จะโอเคก็ดีครับแต่ว่าพอหลังจากที่หยุดเล่นกีฬาไปเนี่ยก็เริ่มมีพุงใหญ่มากนะครับก็ทำยังไงก็ลดไม่ได้จนมาเจอสลิมเนี่ยครับก็เพียงแค่สองสัปดาห์เนี่ยลงไปห้ากิโลครับแล้วก็หลังจากนั้นที่ประทับใจมากๆก็คือพอหยุดทานสลิมแล้วเนี่ยครับสองเดือนผ่านไปน้ำหนักไม่ขึ้นอีกเลยครับก็ขอบคุณสลิมครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวชิรเมธนะครับนิติวัฒน์เอกธาดา
ครับ
แต่ก่อนก็เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าย่านรามคำแหงครับ
ครับ
แต่ก่อนก็ไม่ค่อยจะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ได้ทดลองทานในผลิตภัณฑ์อื่นๆมาบ้างแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบวินัยในการรับประทานอาหาร รับประทานอาหารเสริมนะครับ วันนี้มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ได้ชื่อว่าเอเจลซึ่งเป็นซองแบบนี้แหละครับทำให้พกพาสะดวกแล้วก็ทานง่าย จึงตัดสินใจในการที่จะลองทานดูครับ ปรากฏว่าเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นทำให้น้ำหนักที่ แปดสิบ กิโลของผมนั้นหายไป ห้า กิโล ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่อยากจะทดลองความแปลกใหม่ แล้วก็อยากจะทดลองความสะดวกสบายว่ามันสามารถให้ผลจริงหรือเปล่า ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ แล้วก็อยากจะท้าท่านด้วยว่าวันนี้มาลองได้แล้วครับ เพราะผมเห็นผลด้วยตัวเองแล้วหนึ่งอาทิตย์ห้ากิโลครับ ขอบคุณครับ
ผมการเตชะบุรณศิภาพรนะครับผมจากกรุงเทพนะครับ เอ่อสิ่งที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับก็คือว่าผมเนี่ยครับได้ให้แม่ผมเนี่ยครับได้ทานตัวสลิมนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับแม่ผมมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเอ่อตัวไตรกลีเซอไรด์ที่มากสูงเกินไปนะครับผมสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับแล้วหลังจากที่ทานสลิมไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับผมแม่ผมไตรกลีเซอไรด์นะครับเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับว่า product เนี่ยตัวสลิมเนี่ยได้ผลจริงๆขอบคุณมากครับ
ครับก็สามารถนะครับที่จะช่วยปรับสมดุลนะครับของไขมันในเลือดของเราได้นะครับมีหลายคนนะครับที่ทานไปแล้วเนี่ยหวังผลในเรื่องของการลดน้ำหนักแต่ไขมันในเลือดนะครับก็เป็นผลพลอยได้นะครับที่ทำให้เราสามารถควบคุมได้ดีขึ้นนั่นสามารถที่จะทำให้เราสามารถป้องกันโรคหลอดเลือดต่างๆได้เช่นความดันโลหิตสูงนะครับหรือโรคเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันหรือว่าโรคหัวใจได้นะครับ